คือเราจะมาฉีดปาก ก็คือวันนี้เราก็จะมาให้คุณหมอนะคะ มาดูปากของเราแล้วก็ฉีดปากกัน บูมีปัญหาเรื่องปากบนมันแบบแอบบางนิดนึง
ตอนแรกที่ ริมฝีปากสัดส่วนมันไม่เหมาะสมนะครับแต่ตอนนี้ก็ทำให้ดูเนื้อของบริเวณปากดูชัดเจนทำให้ใบหน้าดูโดดเด่นขึ้น
ตอนนี้ก็ฉีดปากเสร็จแล้วก็คือธรรมชาติมากแล้วก็สวยมาก ใครที่อยากจะฉีดปากเติมเต็มรูปปากของตัวเองให้สวยขึ้นนะ ก็คืออยากจะเรียนเชิญมาที่ Romrawin Clinic ทุกสาขาเลยใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะทุกคน มาฉีดปากสวยๆแบบนี้กันค่ะ
โปรแกรม Filler Lips ฉีดปรับรูปริมฝีปาก สวยอิ่มฟูดูเป็นธรรมชาติที่ romrawin clinic
Romrawin for the better you.